ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจวานะคะ ก็จะมาหาอ่าคุณยายพินอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตุลานะคะ ก็จะเป็นวันที่สรุปของคุณยายนะคะ วันนี้เจวาก็ได้เดินทางมานะคะ หมู่บ้านยายพินนะคะ บ้านน้อยภูเงินนะคะ ของบ้านยายพินนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมด้วยกันนะคะว่าคุณยายพินจะมีโชคลาภเป็นตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาติดตามไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะ อยู่ไหมโน่คุณยาย เออ น่าจะอยู่นะรถแกก็อยู่ ค่ะ ต่อมาก็จะถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ
นอนแล้วใส่กุญแจ
เออเรียบร้อย ค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณยายนะคะ คือเป็นสถคุณยายก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของเจ้าปู่นะคะ ไม้ตะเคียนเรานะคะ ที่คุณยายแกนับถือนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
จ้า เพิ่นว่าไปเข้าไปแง่ๆเบิ่งว่าตอนบ่ายน่ะเพิ่นเริ่มลูกเพิ่นกำลังว่าได้ทองเส้นหนึงอยู่ในหัน
มา ฝัน บ่ใหญ่
อ่า
คิดจะได้คือฝันอะไร
จักบ่ได้คิดหยังเด้
โอ้ทั้งทั้งทองก็ได้มาแล้วเนาะ
เออ เป็นซอยตัวนี้ซอยอ่า
ถูกเมื่อกี้นี้นะ ยังมาฝันอีกบอกคุณยาย
เออฝันว่าได้ทองมื้อเช้าวานนี่
เฮ้ฟังเด้อค่ะพี่น้องคะเจ๊ว่าก็มาตามคำขอเด้อผู้ใดที่มีบุญมีโชคกับคุณยาย
แม่ก็บอกเพิ่นไปเลยทายเพิ่นเบิ่งเวิร์ดน่ะแปดหนึ่งแปดเจ็ดน่ะสิทุ่มตัวนี้ยางแห้งเลย
เป็น คักบ่ยายตัวนี้
ถ้าเป็นสามโตสิหนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็ทั้งหน้าก็แปดหนึ่งทั้งหลังก็แปดเจ็ดแต่เป็นสองโตละแล้วก็ทิม
อืม อันนี้นะมีไว้ในใจเลยเนาะนี่
เออแล้วก็ทิมมาได้คือแปดแปดคือว่ามันมีแปดสองโตได้อยู่หัน
โอ้
แปดหนึ่งแปดเจ็ด
เออบ่อันที่ว่าฝันได้ทองเป็นหยังคือสิเกี่ยวกับรถ
ว่ามันมันอยู่ทั้งรถคันนี้ท้องเส้นนั่น
อื
มันทิมอยู่ทั้งท้องทั้งรถคันนี้
มค่ะเดี๋ยวฟังคุณยายเล่าสักก่อนเด้อค่ะเจ๊ว่าจังสิทายไอ้รถให้เบิ่งเนาะค่ะที่แรกเฮ็ดจะได้คือฝันเอาเว้า
อืม อืม อ่ามันอยู่ จักก็บ่ได้คิดหยังเด้
ที่แรกน่ะมาตอนที่หนูมาสัมภาษณ์ยายนะยายยังไม่ได้ฝันหยังเลยเนี่ย
ฝันฝันว่าเขาขวางหน้ารถเด้
เออ เกี่ยวกับรถว่าให้รถให้รถให้รถขึ้นรถลงเออ
เออกระรถคันนี้ เออ
โอ
ก็เลย้ว่าไอ้อ้าวก็มาฝันอีกเมื่อเช้าวันว่าอุ้ยนิ้วกูได้ท่องอยู่แม่ได้ท่องอยู่ในรถคันนี้ว่าซั่นนี่นี่ตั้งแขนตั้งอยู่ในรถหันว่าซั่นเป็นซอยอันนี้
เอ๊ะบ่ยาย
เออก็สิเล็กตัวนี้แหละ
อืมค่ะงวดก่อนคุณยายก็ถูกอันแหวนไปเนาะคุณยายเนาะ
อ่าถึกแหวนก็เลยเปลี่ยนเป็นเงินซะบ่อยากใส่
งวดนี้ก็ว่าเป็น บ่
ก็สิน้อยก็ของอาอยู่ดอกก็มันนี่นี่ล่ะอันนี้มันสลึงพุ่นบ่แม่นบ่
บ่ ค่ะ
อันนี้มันสิเคิง
แม่น
เออสิเคิง
อืมอย่าใช้อย่าใช้เอาแต่เงินไปฝากขนาดคุณยายเด้อผู้ใดที่ติดตามเด้อช่องเจวาเด้อค่ะ
อืมเดี๋ยว บ่แม่น จ้า เออก็นี่ล่ะก็
ชื่นชอบคุณยายคุณยายฝันนะคะจะจะนะคะ งวดนี้นะฝันคักฝันแน่บ่ได้เอามาจากพระอาจารย์ใดเด้อค่ะ
อืม บ่ได้อะไร ก็เรียกว่ากับสิเลนตัวนี้ละ
อันฝันนี่มื้อใด
วันมาสวานนี่
โอ้
ตอนตีสามตีสี่พ่อ
สรุปไปเลยเนาะ
เออสรุปเลย
สรุปเลยยายต้องซื้อ
เออก็เขียนแล้วว่าสิเอาตัวนี้
นะ
สีกาเลนจังซี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งแปดล่างเทิงน่ะมันไปกลับมันก็สี่ร้อยเด้
นั่น
ล่างสองล่างกะร้อยคูณร้อยก็เป็นสองแม่นบละเทิงร้อยคูณร้อยก็เป็นสอง
นั่น แม่นค่ะ ค่ะยาย
กะสี่แปดเจ็ดเจ็ดแปดกะสี่แล้วก็แปดแปดก็พอดีพันหนึ่ง
งบนะ
เออ
ลอตเตอรี่เด้บัด
ลอตเตอรี่ได้เอาเอาไว้แต่เจ็ดแปดแปดเจ็ดมันบ่ได้ฝันตัวนี้มันเพิ่งมาฝันตอนเมาให้เขาไปแล้ว
เอา เออ โอ
จังว่าเขาเสียมาให้มื้อนี้จังว่าคล้องอยู่
้ เออคือว่าฝันไปแล้วเขาเอาไปหมดแล้วก็เลยมาฝัน
เออเขาไปหมดแล้วเออเพิ่งมาฝันมึง
ก็เลยบ่ได้อันล็อกไว้ของตัวเองจักอันเลย
หืม เอาไปเขาหมดแล้ว
นี่ยายจะได้คือฝันจะๆตามรักนะคันยายฝันนะพูดตรงๆยายสิบแม่นค่ะก็ได้หนูยอมรับ
ก็เล่นใต้ดินนั่นนี่แหละว่ะ ว่าอุ้ยนี่แม่ได้ท่องอยู่รถว่าสันดอกอะวางขอลอยอยู่เทิงไอ้วางห้องอย่างอ่ะล่ะ
อืม บ่ยาย
เออก็ประมาณจะสองหลึงนี่แหละท่องนะ
อืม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 แต่
ก็เลยก็เล่งใส่ตลอดจากของเพราะว่าแถวแรกเขาก็บอกว่าหยุดหยุดก็ว่าเอ้า ก็คือทั้งหลังก็คือบ่มีรถทั้งหน้าก็คือบ่มีรถก็จะไม่บอกให้กันหยุดว่าสันดอก
โอ้ ค่ะค่ะคุณยายอืม
ยายก็เลยว่าป้ายปักใจตัวนี้
อืมอืมอืมมักชอบพร้อม
เออมากพร้อมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่
เออ วางทุ่ม
ทุ่มเลยสองพันสองเจ้าเจ้านี่เจ้าหนึ่งเจ้านั่นเจ้าหนึ่งพ่อจบ
เออ
มันมันขึ้นลงเด้ลอยคูณลอยหมดเด้
เจ้านะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็มันเหลืออยู่มันเป็นแปดร้อยมันก็เหลืออยู่สองร้อยกับพอดีแปดแปดลางเทิงก็พอดีครบพัน
บ่คิดไว้ในใจแล้ว
อ่า เออคิดแล้ว
อืม อันบ่ได้บนบานยังบ่มาฝันอันนี้นะ
หืมบ่ได้บนบานหยังแต่ว่าคนเทียมเพิ่นเว้าแบบนี้เมื่อเช้าเขาก็มาไหว้ว่า
อืม อ้าวเว้าให้ฟังแม่ เออเออ
ถ้าบ่มีโชคมีลาภก็คือบ่ซื้อโฮมมากางให้อย่าว่าลูกหลานผิดคำสัญญา มันบ่ถือก็จะเอาเงินใส่ซื้อมันถูกมันยากเมื่อเช้าเพิ่นเอาขนมหวานไปตั้งให้ยายก็กล้วยตั้งเยอะ
โอ้ เห็นอยู่อืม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 
ก็ดอกไม้น้ำนี่กันแต่ว่าเพิ่นบ่กินน้ำแดงแมงเพิ่นกินน้ำบักพร้าว
บ่ยาย อ่า
น้ำเปล่าน้ำอ้อยเป็นสัตว์
ค่ะค่ะคุณยาย
คือของจีหมด
อืมหนูมาแต่งานบุญกฐินมื้อนี้
อยู่ไสบ้านใด
อันอยู่บ้านวัดน้อยภูเงิน ไปเจอแม่พรนั่นล่ะ
เออบ้านน้อยผู้เงินใส่
แม่นบ้านน้อยอันโอ้
เออ
น้องแสงน้อย
บอกกันลาแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แปดแปดเพราะมันมีเลขอยู่สี่ตัวเขาต้องตีเขาแบบนี้
อืม แม่นค่ะยายเพราะว่ายายตีเป็นยายฝันเป็นนะ
มัน เออแปดหนึ่งแปดเจ็ดเลขรถน่ะคันนี้นะ
อืมอืมอืม
ก็เลยตีใส่
บ่มีตัวอื่นแทรกเลยแม่นบ่ยาย
เออบ่มากเลยพอมาฝันซ้ำมือเศร้านี่อู้มักคักเออ
จังเข้าคักเลยอ๋อ
แต่ว่ามันได้ท้องไหมได้สอยไหม
แปดหนึ่งเนาะยายเนาะ
ก็มันก็มันทั้ง
ไม่มีไม่มีเพิ่นเอาหยังก่อ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนำเจ้า
หนึ่งเจ็ด
แม่น
แต่ว่าในคำฝันมันลดมันก็ต้องลดต้องขึ้น
แต่ว่ายายบอกหนูนะ
อ่า
ว่ายังไงก็ต้องลด
ลดก็เสียเป็นหนึ่งเจ็ด
อืม
ก็ดักไว้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อนักปานนั้น
หาบ่หลาย
เอาเป็นสี่คูณร้อยหมายความว่าตารางยี่ห้าไปกับกหาสิบตั้งเทิงยี่ห้าไปกับกหาสิบกับร้อยหนึ่ง
เออ อืมอืมอืมกะไว้แล้ว
ก็เออก็ถือกับพันเจ็ดอยู่เด้อพันเจ็ดห้าสิบบาทอยู่เด้อ
อืมก็ เออก็ได้เนาะ
ยี่ห้าบาท
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เป็นเด็กนี่อยู่ดอกก็ดักไว้อยู่
อืม อืมเห็นได้กันเนาะ
ถ้าถ้าถ้าว่าสิเอาไว้เทิงเทิงกะ
ค่ะ
เป็นแปดเก้าก็สิปิดบอแปดเจ็ดก็เป็นแปดแปดนั่นเด้ดักขึ้นเทิงแล้วเด้
ชอบแล้วแปดแปดอ่า
แล้วเออก็ดักลงลางอ่ะเด้เป็น
แมนแมน
แปดไอ้นั่นนั่นเด้เป็นดักอยู่สิบเจ็ดสิบแปดดักอยู่ดอก
อืม อืมอืม โอ้มางวดนี้หนูเจ้าหนูจะได้โชคได้ลาภอยู่เด้อเพราะว่ายายฝันคักป่านนี้
อ่า ฝันฝันแต่บ่เกี่ยวก็ยังเกี่ยวก็รถเจ้าของเท่านั้นล่ะเออ
เนาะ อืม
หยุดหยุดหยุดไปเหลียวเบิ่งถังก็คือบ่มีรถมาเหลียวเบิ่งหน้าก็ไม่รถบอกเขาหยุดจังสิขวาง
ค่ะยาย
แล้วก็มามือขึ้นเช้าว่านบ่แม่นเช้าหรอกตื่นแล้วแต่บ่ออกมาจากเฮียนถ้าบ่ตีห้าบ่ออกมานะ
อืมอืมอืม อืม ตอนเช้าย่างดีเนาะฝันเนาะ
เออว้ายกูได้ทองว่าซั่นคิดว่า
อ้าบ่ยาย
บ่เคยฝันกับรถคันนี้แต่ถ้าฝันน่ะมันบ่เคยพลาดนั่นนะกับรถคันนี้นะ
อืม ก็แม่นแม่นแม่น บ่เคยพลาดอีหลีหนูยอมรับเลยตัวนี้นะ
อืม แต่ว่ากับรถเครื่องคันนี้
อืมโอ้เสด็จพ่อยายจังอยากทุ้มเนาะว่าบ่เคยพลาดนี่แหละปัญหาว่า
อืม อืมบ่เคย ไอ้อ่าวมันนำบ่หรือไผขับมาให้
มา อ้ายกับเพิ่นนั่นแหละครับมากับอันนั้น
เออ อืม
กับไอ้
อืม
อันนั้นเทวินอืม
แม่นหยังบ่มีเด้บ่ได้มาทางนี้เด้
บ่ได้ลูก
ลูกสาวมันเป็นตาแพงแพงมันนี่
เออ
บ่ได้มาถ้ามายาก็เห็นตัวยานั่งอยู่นี่อยู่
เรา <laughs>
มันสิลีอยู่ข้างเฮียนน่ะดีแต่ว่าแถวนี้บ่มีสระน้ำ
เออเอาบ่
อืม
เอาลีบ่ลูกอืม
มันนี่ปีกว่าๆ
<laughs>
มันบ่มีถ้าเป็นมีสระน้ำตกลูกอีนี่ตกน้ำตาย
ค่ะ ลมหนาวมาแล้วเนาะยายเนาะเสียง
เออ มันบ่แม่นลมฝนนี่มันลมหนาวเด้นี่
เออแม่น
จังว่าโอ้
มันสิหมดจะบ่ฝนแล้วคุณยาย
หมดและล่ะเพราะว่าฟ้ามันสูงแล้วไหม
อืมเนาะ
เมฆก็เป็นเมฆจังซี่มันเมฆลมหนาวเด้บ่เมฆฝนเด้ฟ้าเบิ่งฟ้าฟ้าแท้ๆมันเขียวแล้ว
อืม เออ เออค่ะ
จะว่าสิยัง
ท้องก็อยู่นี่บ่ยาย
เออไอ้มันอยู่กล่องอยู่หั่นล่ะแต่บ่มีดอกแต่ในความฝันมันมีทอง
เออหักท้องนั้นอยู่ในรถคันนี้บ่ยาย
เออตั้งอยู่ว่าไอ้ไอ้พยานดำอยู่กล่องไอ้หยอกอยู่
โอ้ยฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมคุณยายน่ะฝันค่ะฝันว่าทองน่ะอยู่นี่บ่ฮู้อยู่พุ้นน่ะ
เอออยู่ไอ้ว่างไอ้ไอ้นั่นรถตัวทางรถนี่ล่ะ
ใช่ยาย
กล่องไอ้เหยาะอยู่นี่อยู่อันนี้
ค่ะคุณยายเพิ่นฝันเด้อค่ะ
นี่นี่อยู่นี่เดี๋ยวท่องเส้นนึงอาจารย์กล่องอยู่นี่
คันฝันเพิ่นจะสิ อ๋อค่ะค่ะค่ะทองเนาะยายเนาะ
ท่องเส้นนึงแต่ว่าเป็นซอย
ค่ะเป็นสร้อยนะคะเป็นสร้อยทองคำคุณยายฝันนะคะ
อืม แต่ก็เลยเล็งเส้นตัวรถนั่นล่ะบ่ได้คิดหยังหลายดอกเล็งเส้นทะเบียนรถเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะคุณยายก็ฝันว่าก็อยู่ในรถคันนี้เนาะทองมันก็วางไว้อยู่นี่อยู่ในมองเพิ่นนั่งนี่แหมค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ซาเล้งเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นฝันว่ามีทองนะคะเพิ่นฝันนะคะแต่คุณยายก็ตีเป็นตัวเลขเนาะซอยซอยกับซอยกับจักตัวใดแล้วลาวก็เล่งใส่งวดรถโอ้งวดรถลาวว่ากันใส่เลขรถลาวนี่แหละค่ะ
เป็นเออ ซอยว่าแต่นี่เออแต่ว่าบ่ เออเล็งเส้นรถเลย ขึ้นลงอ่ะ
แปดหนึ่งแปดเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องลาวว่าน่ะผู้ใดฝันคันอยากซื้อก็ซื้อนำเด้อค่ะเด้อบ่ถือก็บ่ให้ว่ากันเด้อค่ะอันนี้ก็บ่มีไผเห็นเนาะ
อ่าแม่น
แต่คุณยายเพิ่นหังมั่นใจเพิ่นว่าฝันยามใดบ่เคยพลาดจักเทื่อ เดี๋ยวนี้นะคะท่านผู้ชมคุณยายนะคะก็ขับได้แล้วเด้อค่ะ
ไปหามิมี
ขับได้แล้วเด้อไปหามิมี่ถึงสมเด็จหลังอำเภอที่ว่าการด้วยนะคะท่านผู้ชมคุณยายน่ะเก่งแต่เด้อค่ะคันแม่นถอดซาเล้งเขาสิของเนาะยาย
เออเพราะว่ามันหนาสิถอดอยู่
นั่นแหละ
มันมันไปดัดลง
คุณยายเพิ่นว่าหันแม่นไปกะ บ่ยากดอกเพื่อนเพิ่นกะลูกสาวค่ะไปนำกันแม่นถอดออกก็ได้เพราะว่าต่อไปก็สิเป็นหน้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะยายเนาะมันก็บ่น่ามีปัญหาดอกคุณยายแล้วก็ขับเก่งปานนั้นล่ะ
เออ ก็ไปสองคนแม่ลูก
เว้าก็เว้าที่ว่าครับบ่ได้เด้อค่ะยายเอ้ยบ่ได้ค่ะเป็นมอไซค์ธรรมดาจะง่ายกว่านะคะคุณยาย
อันนี้
คุณยายเพิ่นฝันคักเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อมื้อนี้น่ะสรุปของคุณยายเด้อผู้ใดที่ชื่นชอบคุณยายนะคะ อ่าชอบว่าเลขตัวใดหวยตัวใดคุณยายก็บอกว่าแปดหนึ่งแปดเจ็ดเนาะยายเนาะ
จ้าก็ตามทะเบียนละสิเนาะ
เพราะว่ายายฝันฝันคักงวดนี้น่ะ
อืม
บ่ให้ติเลยเพิ่นน่ะว่าจังซั่นฝันตอนสิแจ้งสามได้เนาะยาย
เออ
นั่นน่ะฟังเอาเด้อพี่น้อง
เพราะว่ามันตีสามตีสี่ตีตีสามนี่ต้องตื่นอยู่แล้วเพราะว่าว่าก็ว่าบ่ปิดบังแบบถึงเวลาลูกเหี่ยว
ค่ะค่ะ โอ
พอเหี่ยวปุ๊บแล้วก็เล่นต่อจนฮอดตีห้าจังสิออก
้ บอกคุณยายอืม
แต่ว่าก็เปิดไฟอยู่ดอกแต่ว่าหนึ่งแต่เช้าหลายมันก็เย็นน่ะนะเขา
นี่ก็แม่นแหละมันบ้านเฮาหนาวแล้วเนาะค่ะยาย
เออ ก็ตีห้าก็มาหนึ่งไว้กับป้าลูกไปใส่บาตรอยู่หันใส่
อืม อ๋อ
ป้าลูกไปมันก็เฝ้าไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดให้ลูกใส่บาตร
ค่ะ อืมค่ะค่ะคุณยาย
ปักใจอีหลีว่ะแต่ว่าสิขึ้นสิลงจังใดนั่นบ่ฮู้
อืม เออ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 
ก็เลยขึ้นไว้แปดแปด
เออแต่ว่าหนูยอมรับคุณยายเด้อค่ะฝันยามใดคุณยายจะบ่เคยพลาดเลยเด้ตอนนั้นอหย่างก็พี่สาวบ่มาบอกมาหยังเข้าจะๆเลยเด้องวดนั้นน่ะ
อืม อืม เออ เออ
อืมลอตเตอรี่เพิ่นก็บ่ได้เอาไว้เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นมาฝันทีหลัง
เพราะว่าเมามาเออเพิ่นมาฝันที่หลังฝันมื้อเช้าว่าน
ก็มีคนมาเหมาซื้อนำยายนำเด้อค่ะ อันผู้ว่าอยู่ไกลๆสิซื้อนำก็ว่าบ่ได้ซื้อกับผู้ใกล้ๆก็มาเหมาซะเนาะยายเป็นดวงของยายเด้อค่ะคุณยายเพิ่นหนูก็นับถือคุณยายเถอะเด้อค่ะคุณยายเพิ่นซื่อสัตย์ซะเด้
ไป เออ เออ
หาเงินหาทองก็เก่งหัวคิดก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะจั่งใดก็อย่าลืมติดตามคุณยายเด้อค่ะเด้อแล้วก็เจ้วาแล้วก็มาถ่ายฮอดมองเด้อค่ะบ่ได้ บ่ได้เว้าเอาได้เว้าอีหลีเด้อเนาะคุณยายมาฮอดมองค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามมา ถามมื้อแลงเป็นแปลงจังใดกะฝันจังใดก็สิโทรไปบอกกับว่าเองดอก
ค่ะค่ะค่ะจั่งโทรไปว่านะคะ
บ่บ่บ่ยายบ่ทิ่มไผดอกมีแต่เขาแหละเฮ็ด
ค่ะ <laughs> ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาเด้อเด้อกับกับคุณยายเด้อค่ะ
อืม
อันเพื่อเป็นกำลังใจเนาะคุณยายเนาะ
อ่า
เอาบ่เป็นหยังกะเป็นเพื่อนเป็นฮันนี่
เออ
เว้าคุยนำที่ดีก็พอแล้วล่ะเนาะคุณยายค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
แม่นคนเฮา จ้าจ้า
ค่ะขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel และกับคุณยายนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ